ตัวเองยังแบบอกแวแวยังพอเขาพ่อตัดสิน <laughs> ทำโทษประหารชีวิตโจร เกิดระลึกถึงผลหลังได้เพราะมันฝังอยู่ในจิตโอ้โหนี่ถ้าเราพูดได้อะไรได้นี่นะเดี๋ยวเติบใหญ่ขึ้นมาเราจะต้องแทนพ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินเลยอธิษฐานเป็นใบ้ง่อยเปรี้ยสามเรื่อง ทำอยู่16 ปีครับ พิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกก็พระอธิษฐานท่านรุนแรง ยังไงก็ใบ้ง่อยเปรี้ยจนคนนึกว่าเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะสั่งไปเผาไอ้ไปฝังเลย ขณะไอ้คนขับรถกำลังขุดดินขุดดินพอหลุมใหญ่ขึ้นเนี่ยท่านนั่งอยู่ปากหลุมอ่ะ นี่สารถีเราเนี่ยไม่ได้ใบ้ไม่ได้ง่อยไม่ได้เปรี้ยเลยนะ แต่ที่เราทำอย่างนี้เพราะอธิษฐานไว้ไม่อยากเป็นพระเจ้ากรุงพาราณสีต่อจากพ่อนั่นจักรพรรดิสมบัตินะมันมีทุกข์มีโทษเพราะอดีตเราเคยเป็นแล้วไปตัดสินอย่างที่พ่อเราทำเนี่ยเราตกนรก 80,000 ปีเห็นไหมครับ ขนาดจักรพรรดิสมบัติยังปฏิเสธ ปิปรีมานพภัตกาปิลานีซึ่งเป็นเศรษฐีทั้งคู่เนี่ยยังปฏิเสธมนุษย์สมบัติ ปิปรีมานพก็คือท่านมหากัสสปะ นะซึ่งเป็นอันดับ3ของในพุทธศาสนา นั่นแหละครับที่ทำเป็นประธานปฐมสังคายนาพุทธศาสนานั่นแหละคือท่านมหากัสสปะเนี่ยยังปฏิเสธมนุษย์สมบัติ เห็นไหมครับ เนี่ยเพราะเป็นอนาคามี และถ้าเราดูตัวเองจนกระทั่งโอ้โห เราก็ไม่ติดในอรูปปราคะ รูปราคะอารูปราคะไม่ติดก็หมายถึงจะเกิดเป็นพรหมจะเกิดเป็นอรูปพรหมไม่เอาแล้วความ เขาเรียกกำหนัดยินดีในการเกิดเป็นพรหมในการเกิดเป็นอรูปพรหมไม่เอาแล้ว ละได้หายไปจากจิตใจเลย นะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไม่ยินดีในไม่มีมานะถือตัวถือตนไม่มี นะฮะ ไม่มีถือตัวตนไม่ฟุ้ง จิตไม่ฟุ้งเขาเรียกอุทธัจจะอุทธัจ กะกุ กุจจะเนี่ยไม่ฟุ้งซ่าน และสุดท้าย ความไม่รู้ทั้งหลายเกี่ยวกับชีวิตของเราเนี่ย เกี่ยวกับโลกเนี่ย ไม่มีครับ ที่เขาสมมุติเรียกว่าอวิชชา รวมเบ็ดเสร็จทั้ง10ตัวนี้หมดสิ้นไปจากจิตใจนั่นคือบรรลุอรหัตผล เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ ดูตัวเองครับ ดูตัวเอง ถามใจตัวเองว่าเรามี ทั้ง10อย่างเนี่ยยังอยู่ในใจไหมถ้ายังมีสักกายทิฏฐิอยู่แสดงว่าไม่ใช่แล้ว สักกายทิฏฐิก็ไม่มีความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย เอ๊ะมันยังสงสัยอย่างนี้ไม่ใช่ละมันต้องไม่สงสัย ถือศีลต้องศีลจริงๆเลยอยู่ในใจเลยนะไม่ใช่วันนี้ไปรับศีลเย็นนี้ลาศีลอย่างนี้ไม่ใช่เนี่ยก็ถามตัวเองดูมันก็จะค่อยๆหมดไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง นะพอหมดไปหมดไปตอนนี้แล้วก็ มันมีเครื่องวัดนะ มันมีเครื่องวัดพิสูจน์ก็คือว่า ท่านบางคนที่อยู่ในห้องนี้อาจจะเคยได้ยินได้ฟัง นะได้ยินได้ฟังตอนที่ มนุษย์เขาเถียงกันว่าเอ๊ะทำอะไรแล้วเป็นมงคลเนาะโอ้ยวัตถุนี้เป็นมงคลนี่เดินแถวนี้เห็นเยอะเลย ต้นไม้นี่ก็เป็นมงคลนะปลูกไว้หน้าบ้านคนนิยมชมชอบปลูกมะยมไว้ ปลูกขนุนไว้หลังบ้านโอ้ยเจ้านายอุ้มหนุน นะฮะ ปลูกต้นใบเงินใบทองไว้โอ้โหเงินทองไหลมาเทมาลองทำดูสิครับ ปลูกไว้ให้เต็มบ้านเลยแล้วไม่ต้องทำการทำงานดูสิ ย้อนกลับมาเมื่อกี้บอกว่าถ้าได้ยินได้ฟังใครพูดแล้วไม่เชื่อแต่เชื่อเหตุผลคนประเภทเนี้ยคือยอดคนพวกนี้ไม่ถูกหลอกพวกนี้คืออริยบุคคล มงคลมันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งอื่นใด นะครับ มนุษย์ก็เถียงกันอันนั้นเป็นมงคลไอ้นี่เป็นมงคลอันนี้เชือกอันนี้เป็นมงคลไอ้นี่กระติกน้ำเป็นมงคล รูปปั้นอันนี้เป็นมงคล วัตถุนี่เป็นมงคลก็เถียงกันนะเทวดาก็เถียงกันหาข้อยุติไม่ได้ก็จึง มีเทวดาองค์หนึ่งไปที่เชตวัน เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาไล่ไปเรื่อยนะแล้วก็ถามมงคลพระเจ้าก็บอกมา38ข้อ ตอนนี้ไอ้บอกมาเรื่อยๆนะข้อต้นก็ อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนา ไม่คบบัณฑิตไม่คบพาลนะคบบัณฑิตเป็นมงคล ปูชาจะปูชนียานังบูชาผู้ที่ควรบูชาก็เป็นมงคลเพราะไล่ไล่ไล่จนมาถึงสุดท้ายข้อที่38ใน4ข้อหลังเนี่ยมันมีคำว่าอย่างนี้ครับเป็นภาษาบาลี พุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติ อโศกังวิระชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง ใครที่ถูกโลกธรรมเข้ากระทบแล้วไม่หวั่นไหวพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติถูกโลกธรรมเข้ากระทบแล้วไม่หวั่นไหวโลกธรรมก็คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาถ้าเข้ากระทบแล้วไม่หวั่นไหว อโศกังไม่โศกไม่เศร้า วิรชัง ไม่มีมลทินไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสเขมังกเกษมสี่อันเนี่ยฮะเป็นสี่ข้อสุดท้าย ในมงคล38มีอยู่ในใจของอริยบุคคล ท่านถามตัวท่านดู ถูกโลกธรรมเข้ากระทบแล้วหวั่นไหวไหมครับ ถ้ายังหวั่นไหวก็ไม่ใช่ อโศกังไม่โศกไม่เศร้าวิรชังไม่มีมลทินอยู่ในใจ กิเลสปราศจากกิเลส เขมังไหม เกษมไหม คำว่าเขมังเนี่ยก็คือสุขสบายแล้วก็ ปลอดภัย คำว่าเขมังมีความหมายอย่างนั้นสุขสบายปลอดภัย ปลอดภัยจากอะไรไหมครับ เมื่อเราทิ้งขันลาโลกไปแล้วไม่ลงอบายภูมินั่นแหละปลอดภัย อริยบุคคลขั้นต้นพระโสดาบันเนี่ยปิดอบายภูมิได้ มันมีเครื่องวัดครับ เพราะฉะนั้นถามใจท่านดูนะครับ ตอนนี้เอาละพอเป็นอริยบุคคลแล้วเนี่ยมนุษย์ก็เป็นอริยบุคคลได้ ก็เพราะเรามีธรรมและมีวินัย ที่พระเจ้าท่านมอบให้แก่ชาวโลก เราเชื่อแล้วเราทำตามเราก็สามารถจะเป็นอริยะ เข้าสู่ความเป็นอริยะได้ มนุษย์เนี่ยเข้าได้ ตอนนี้พอเป็นอริยบุคคลสมมุติว่าเป็นอริยบุคคลขั้นต้นคือโสดาบัน โสดาบันก็มีทั้งสามประเภทประเภทแรกก็กลับมาไปเกิดอีกชาติหนึ่ง ประเภทที่สองเกิดอีก 2-3 ชาติประเภทที่สามอีก7 ชาติ นะ ประเภทแรกเนี่ยก็คือถ้าคนไหนที่เป็นเจ้าโทสะนะแต่บรรลุธรรมพัฒนาจิตวิญญาณให้มีกำลังกล้าแข็งอินทรีย์พละห้ากล้าแข็งแล้วเข้าสู่ความเป็นโสดาบันบุคคลแต่มีโทสะอยู่นะประเภทเนี้ย อีกชาติอีกเกิดอีกทีเดียว ก็สำเร็จอรหันต์ได้ แต่มนุษย์เนี่ยสำเร็จอรหันต์ได้ แต่ประเภทที่อีก7 ชาติพวกนี้โมหะรุนแรง โมหะนี่กิเลสที่แก้ยากนะครับ ต้องเกิดมาอีก7 ชาติตอนนี้เกิด อีก2 หรือ 3 ชาติสมมติว่าเป็นโสดาบันบุคคลแล้วเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ย พอไปเกิดเป็นเทวดาประพฤติปฏิบัติธรรมต่อเข้านิพพานเลยก็มีครับ หรือเป็นมนุษย์แล้วตายแล้วกลับมาเกิดซ้ำเป็นมนุษย์แล้วเข้านิพพานก็มีครับ ในเทวดาทุกชั้นฟ้ามีโสดาบันบุคคล โสดาบันเทวดาเนี่ย ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเข้านิพพานมีครับ โสดาบันเทวดากลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเข้านิพพานมีครับ พรหม อนาคามีมนุษย์ที่ปฏิบัติได้จนเป็นอริยบุคคลชั้นที่สามคือพระอนาคามีตายแล้วไปเกิดเป็นรูปพรหมห้าชั้นสุดท้าย พวกนั้นไม่กลับมาแล้ว พัฒนาต่อไปเรื่อยๆจนถึงอกนิฏฐาพรหมแล้วก็เข้านิพพาน นี่คือความเป็นอริยวิถีสู่อริยะเขาเป็นกันอย่างนี้ แล้วความรู้ที่บอกที่กล่าวนี่คือสัจจะคือความจริงไม่ล้าสมัยใครผู้ใดเชื่อและลองทำตามดูสิครับ นะวิถีสู่อริยะก็มีเกิดขึ้นกับ ผู้ที่ศรัทธา ผู้ที่ปฏิบัติตามกัลยาณมิตรในทางธรรม